สวัสดีครับ Follow Mee กับ Railway Angel นะครับ วันนี้พี่หมีก็มาอยู่ที่สถานีรถไฟหัวลำโพงครับ ตอนนี้เวลา ตีห้านิดๆนะครับ รถจักรไอน้ำเพิ่งมาต่อขบวนเลย แล้ววันนี้คลิปของเราจะไม่เหมือนใครตรงที่พี่หมีไปตามถ่ายคันนี้ตั้งแต่ตีสามตอนมาจากธนบุรีเลยนะครับ แล้วก็ติดตามนะครับว่าก่อนจะทำขบวนเนี่ยกว่าที่จะออกเป็นขบวน เก้าศูนย์หนึ่ง ไปอยุธยาได้ เขาต้องทำอะไรกับ คุณปู่คันนี้บ้างนะครับ พร้อมแล้วตามไปเลยจ้า
อย่างที่บอกครับพี่หมีไปรอตั้งแต่ตีสามครึ่งที่สถานีธนบุรีเลยนู่นรถจักรไอน้ำมาแล้วครับเห็นเปิดเฮดไลท์อยู่นู่นลิบๆแล้วครับ พยายามวิ่งตามมาที่สถานีแล้วนะครับมาถึงปุ๊บคุณปู่ก็ขยับตัวเคลื่อนตัวพอดีเลยจ้าอ่ะไม่เป็นไรปล่อยคุณปู่ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หัวลำโพงเลย ให้คุณปู่วิ่งอ้อมไปนะครับ เราต้องไปดักหน้าที่หัวลำโพง ถึงก่อนสบายๆเลยครับ เช้าๆแบบนี้ ก็ถือโอกาสเอาไฟสวยๆของถนนราชดำเนินกลางมาฝากเพื่อนๆด้วยละกันนะครับ ถึงแล้วจ้าหัวลำโพง ชุดรถของขบวน เก้าศูนย์หนึ่ง จอดรออยู่ที่ชานชาลาที่ห้าแล้วนะครับ เห็นท้ายขบวนอยู่ตรงนี้เอง ตีห้ากว่าๆคุณปู่ก็มาถึงแล้วจ้า วิ่งควันกระจายมาเลย เสียงเครื่องที่ได้ยินนี้ไม่ใช่คุณปู่รถจักรไอน้ำนะครับ เป็นรถจักร จี อี ที่อยู่ข้างๆครับ มาถึงปุ๊บคุณปู่ก็วิ่งเข้าไปต่อขบวนเลย
คุณปู่มาถึงประมาณตีห้านะครับ มาถึงก็เขาต่อขบวนที่ชานชาลาห้าเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เติมน้ำนะครับ แล้วก็ช่างก็ทำทำการตรวจเช็คนะฮะวาล์วหลังจากที่เดินทางจากธนบุรีมานะครับ ออกตั้งแต่ตีสามครึ่งอ่ะ
นะครับมาดูพี่ๆช่างเขาทำงานกันนะครับเช็ครถก่อนออกเดินทางครับหย่อนน้ำมันนิดนึงตรวจวาล์วหน่อยว่ามันใช้ได้โอเคไหมนะครับที่สำคัญไม่ลืมเลยคือเติมน้ำด้วยอ้อไม่ต้องเติมฟืนเติมถ่านหินนะเพราะคุณปู่สองคันนี้นะครับใช้น้ำมันเตาเป็นเชื้อเพลิงแล้ว เที่ยวไปขบวน เก้าศูนย์หนึ่ง นะครับนำขบวนโดยรถจักรหมายเลข แปดสองสี่ นะครับซูมให้ดูชัดๆคุณปู่มาจากญี่ปุ่นเลยนะเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ โดยประมาณนะครับอายุก็เจ็ดสิบกว่าปีแล้ว แอบซูมดูห้องขับนิดนึงนะครับซนหน่อยเพราะว่าตอนเช้าคนไม่มีขึ้นไปบิดเล่นดีไหมไม่เอาดีกว่าเนาะเดี๋ยวทำของเขาพังนะครับ พี่หมีแอบบอกว่าถ้าอยากถ่ายแบบอย่างนี้นะครับไม่มีคนไม่มีอะไรเลยก็มาเช้าๆครับมาสักประมาณตีห้าแบบที่พี่หมีมานี่แหละครับก็จะได้รูปแบบนี้เลย ตอนนี้คุณปู่แปลงระบบเบรกแล้วนะครับจากเบรกลมดูดกลายเป็นเบรกแบบลมอัดแล้วนะครับมีเครื่องปั๊มลมเรียบร้อยส่วนท่อลมดูดก็อยู่ข้างบนนะครับท่อลมอัดอยู่ด้านล่าง ขบวน เก้าศูนย์หนึ่ง วันนี้นะครับใช้รถชั้นสามทั้งหมดสิบคันนะครับทำขบวนโดยคันที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นรถสำหรับพนักงานนะครับสำหรับทีมช่างคอย service รถนะครับ ก่อนจบคลิปนี้นะครับพี่หมีขออวยพรทุกท่านเที่ยวให้สนุกและเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องเราด้วยนะครับ YouTube Follow Me แล้วก็เพจ Railway Angel และเพจ Follow Mee นะครับแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าพี่หมีจะพาไปนั่งรถไฟหรือพาไปเที่ยวไหนคอยติดตามนะจ๊ะสำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้า